สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดและก็ดาบหลวงพ่อเดิมมาให้ชม ซึ่งมีดก็จะเป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ เล่มนี้ความยาว สิบสี่ นิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่ เก้า นิ้ว เป็นขนาดควานช้าง ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายเก่าๆ กันรัดด้วยทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ ลวดลายเขาก็จะเป็นลายที่เรียกว่านาคสะดุ้งหรือน่องสิงห์นาคราช ศิลปะนะครับก็จะเป็นช่างยุคต้นๆแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นช่างสอนนะครับ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน น่าจะเป็นมีดยุคต้นๆช่างสอนนะครับ ล่องเลือดลึกลายกระดูกงูชัด ได้มาจากชาวบ้านแถวแถวอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง อยู่ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับวัดหลวงพ่อเดิมนะครับ ลวดลายงดงามหายากมากเลยสันใบมีดหนานะครับ ใครที่ชอบมีดหนาๆสันใหญ่ๆก็ลองดูเล่มนี้ได้ลวดลายสวยๆแบบนี้ตอนนี้ผมมีแค่เล่มเดียวนะครับ นี่ฝักของเขาก็รัดหวายไว้ให้เก่าๆเดิมๆ อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็เป็นขนาดควานช้างเหมือนกัน เล่มนี้ความยาวเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้วเลยครับ สิบหก นิ้ว ถ้าเฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ เป็นขนาดที่เป็นที่นิยมมากๆของควานช้างก็คือประมาณนี้ครับ สิบหก สิบเจ็ด นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กดำรัดหวายไว้นะครับ อายุก็เป็นหลักร้อยปี เพราะว่าเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆเลยครับ หวายเขาไม่ได้หลุดลอกนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาคือต้องไปใส่กาวเพิ่มสักหน่อยหนึ่ง ผมยังไม่ได้หยอดกาวนะครับ หวายเขาล่นลงมาลายก็เป็นยุคต้นๆนะครับ เสมาใบโพยุคต้นๆ เก่าแก่สวยงาม กันเหล็กดำ การเข้าข้างทำได้แน่นดี อ่าแล้วก็ดาบนะครับ ดาบเล่มนี้ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว เฉพาะตัวของใบเขาก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วครึ่งเกือบ สิบแปด นิ้วนะครับ ก็เป็นดาบต้นๆหลวงพ่อเดิมเหมือนกันเลย ได้มาจากตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดหนองโพเลยครับ ตระกูลนี้ ด้ามไม้ฝักไม้กั่นเหล็กดำ ด้ามจับเขาก็จะแกะสลักเป็นพระปิดตานะครับ ลายพญานาครวมถึงนางกวักด้วย ก็แล้วแต่ฝีมือของช่างนะครับ ว่าจะทำออกมาแบบไหน ลายโบราณนะครับ เสมาใบโพโบราณยุคต้นๆ ลองเลือดลายกระดูกงูนะครับ ใบสีของดาบก็จะออกสีดำๆ ดาบเหล็กน้ำพี้นะครับ รูปร่างรูปทรงสวยงามเก่าแก่เข้มขลังมากเลย ใครชื่นชอบสนใจก็ทักมาสอบถามนะครับ ไลน์แอดและเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันเลยครับ ฝักเขาก็เป็นฝักไม้นะครับ รัดหวายไว้ ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ วันนี้นำมาให้ชมกันสามเล่ม ประกอบด้วยควานช้างสองเล่ม แล้วก็ดาบหนึ่งเล่มนะครับ การถ่ายทำอาจจะดูยากไปหน่อย เพราะว่าขาตั้งกล้องไม่สูง แล้วก็ถ่ายหลายเล่มนะครับ ยังไงถ้าท่านใดอยากสอบถามราคาอยากทราบรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันเลย รายละเอียดแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ